จริงๆเป็นคนไม่ไม่ไม่ซีซัวถ้าไม่ดีนะถ้าไม่สัมผัสกับตัวเองนะจะไม่เอ่อจะไม่มาบอกมาจะจะไม่มาชวนมาจะไม่มาสร้างความมั่นใจให้ให้พี่ๆน้องๆอ่ะแต่เนี่ยดีจริงๆขอโทษนะคะจากที่ทานยาเยอะเออคือวันหนึ่งบางวันน่ะนะประมาณประมาณสิบห้าเม็ดแล้วก็ทำให้ท้องผูกท้องผูกไม่ถ่ายบางทีนะอยู่ถึงสี่วันแล้วคิดดูว่าสิ่งมันเสียอยู่ในร่างกายเราสี่วันน่ะหงุดหงิดอึดอัดไม่ต้องพูดถึงแต่มาเจอเนี่ยซองเดียวเหมือนที่ครูน้อยบอกเลยหายดีมากดีจริงๆด้วยไม่ใช่ดีแบบธรรมดานะดีจริงๆท้องเนี่ยเบาแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองอีกทำให้ตัวยุบลงเพราะว่ากินยาหลายขนาดทำให้บวมเออแล้วทีนี้โทษนะคะสามีบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยกอดโอ่งแต่นี่มากอดเอวแล้ว <laughs> เพราะว่าผอมลง <laughs> จริงๆค่ะเพราะว่า
สุดยอด
เมื่อวานเนี่ยเดินน่ะน้องเขาเห็นเขายังตกใจเพราะเขาเห็นตอนที่สภาพเราแย่เนาะเขาบอกพี่ไปทำอะไรมาสาวสวยด้วยบอกว่าคือเนี่ยพี่เนี่ยจะเปลี่ยนแล้วทั้งข้างในข้างนอกให้แม่มดจัดการจากแต่ก่อนรังผึ้งมันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่ไม่เป็นไรให้แม่มดไล่ไปเนี่ยแต่ก่อนนี่นะเคยแปลว่าแต่ตอนที่อยู่ฮ่องกงนะมีเพื่อนที่ฮ่องกงเขาไม่เห็นเรานานนะเรายกแขนเนี่ยเขาถามว่าแขนเธอหักเหรอมันถึงได้โย้ยอย่างนั้นดูรังผึ้งขนาดไหนเนี่ยแม่มดสกัดไปเลยดีใจมากคือมันมันไม่รู้จะไม่ไม่รู้จะพูดยังไงคืออยากร้องไห้อ่ะอยากขอบคุณครูน้อยและขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้ไม่ได้ผ่ามีหลักฐานจริงที่จะต้องผ่าเอ่อเดือนเดือนสิงหาวันที่สี่แต่พอดีมีโควิดเลยไม่ได้ผ่าเตรียมหมดทุกอย่าง